นั่นล่ะลูกไฟน่ะเห็นบ่
ข้อยก็อยู่ผู้เดียวข่อยเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
เอาเอาไอ้ทำเด่นมาเนี่ย
เออมาเบิดนั่นลูก
จังไงมันก็ไปทำงาน
เอ่อ มื้อนี้นะคะ
โอ
น้องไป้ทำงานไอ้หามันไปทำงานตัว
ชุมชนแสนสุข ชมรมผู้สูงอายุบ้าน
ข้อยก็อยู่ผู้เดียวโคโล
ไอ้แป๊บไอ้แป๊บไป
แสนสุข
จริง
ทำงาน
อยู่ผู้เดียวโคโล
ได้ลงพื้นที่
เอออยู่ผู้เดียวโคโลนจังสนุกนอนเนาะ
เยี่ยมผู้สูงอายุป่วยนะคะ ในชุมชนนะคะ
บ่เป็นหยังดอก
ก็นำทีมนะคะก็มีประธานอสมแล้วก็
บ่เป็นหยังดอก
ตายแล้วก็ว่าจะใจเรา
อสมนะคะ ลงพื้นที่ในมื้อนี้นะคะ
เออบ่เป็นหยังดอก
มาเยี่ยมแม่มิก
คุณยาย
ให้ ให้สวงให้เศร้า
เตียงเท่านั้นยายเดี๋ยวขึ้นนอนบ่คะ
มานี่ลูกเอามานี่
เตียงลูกบ่
เรื่องข่อยอะ
เอา
ยายขึ้นนอนเทิงหันบ่ยามมื้อคืน
ก็เล่าขึ้นนอนหัน
บ่ขึ้นว่า
บ่
แม่จิ้มลงมานี่เออ
แต่ว่า
ผูกแขนให้ยายก่อนเออ
อันถ้าสั่น ยายอยากได้เตียงบ่
บ่
บ่อยากเอาแม่นบ่
เราบ่เอายังว่าสิให้เราแล้วเราบ่เอา
บ่เวเวลายายลุกขึ้นลุกลงมันสิง่ายน่ะนะ
สวมเป็นยังไงอยากได้
ง่ายอยู่ก็คือ
สวมเอาบ่คะสวม
บ่
สวมที่นี่ก็คือเป็นสวมเคลื่อนที่เป็นอันนี้บัดนี้เขาเวลาเขาทายแล้วเขาก็สิถอดเอา
สวมเคลื่อนที่นะคะ
เขาก็จะเอาไปเทียม
ลิ้นชักมันนั่นไป
เขาสิลูกเราเอาไปเทียมให้ละ
ก่อนยายก่อนยายสิทายยายก่อนก่อนยายสิอันสิทายหรือสิเหี่ยวสิยายเอาน้ำลงก่อน มันจังบ่ติดมันจังล้างง่าย
อืม
ถ้าทายแล้วก็เอาไปเทเทแล้วก็เก็บเข้ามาคือเก่า
มันจะมีสวมสวมเคลื่อนที่นะแม่
เฮายกไปใส่ก็ได้ตัว
มีให้
ข้อยเห็นอยู่ในโทรทัศน์
นี้มันจะเป็นสันอยู่ เออนั่นล่ะ
ได้อยู่บ่อยากได้บ่
ยายอยากได้บ่ อยากเอามาลองบ่
อยากได้เสียมาให้ตุนเข้าไป
เอา
ถ้า
อีก
เนาะ
อยากถ้าอยากได้หนูก็สิเอามาให้
เข้าไป
มันมีอยู่ เพราะว่าจะเมียนง่าย
ของแม่หมอนเราก็เอาคือกัน
ค่ะ
มันจะเมียนง่าย
แม่หมอนก็มี
แม่หมอนก็มี
บ่
ค่ะ
ค่ะ
มันนี่หมอไม่หมอ
วอลเกอร์ยายมีแล้วยายอยากได้หยังแน่บัดนี้
บ่อยากได้หยัง
อืม
ไม่
เอาสวมนอกก็สันนอกพอได้นั่งร่องเบิงนอกอ่ามันอันนี้ได้มัน
อืม
แบบว่าขาขี่ใส่แพมเพิร์ดนั่งบอกง่ายๆซะว่านั่งคนมันก็ขี่บ่ออก
ออกเลย
ออกอยู่บ่
บ่ยามนะ
เพิ่นยามแล้ว
โอ้มันยามแล้ว
โดนแล้วมันติดโดนแล้ว
แต่ว่า
<laughs> มันยามแล้ว
เออ
เวลาขี่ใส่แพมเพิร์สมันก็ไม่ดี
เออเตียงเตียงได้เหมือนได้ย้อนเธอเหมือน
มันก็ มันหมักหมม
เพราะว่า
ตะกี้
ยาย
ได้ช่วย
ตะกี้เขาก็นอนนี่บ้านมันขึ้น
ยายก่อนรู้สิบ่ค่อยอยากให้ทายใส่แพมเพิร์ดบ่ย่านมันติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะนะมันจะเปื้อนไปหมดน่ะ
ใช่
อืม
อืม
หนูบ่อยากให้ให้ให้ทายในนี่ปานใดถ้าทายใส่ส้วมได้ยายก็สิดีนะ
ประธาน ประธานอสมค่ะพ่อแม่พี่น้อง
เพราะว่ามันจะเป็น
ประธานอสมแล้วก็อสมมาเยี่ยม
ติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะถ้าสมว่ามันหมักหมมอยู่ในหันน่ะนะยายเว้าง่ายๆเนาะ
คุณแม่ ในชุมชนนะคะที่เพิ่น
เอาลองเบิ่งเนาะยายเนาะ
ป่วยนะคะมื้อนี้นะคะ
เอาเอานี่เบิ่ง
ให้กำลังใจ
เอามาให้ลูกหลานผูกแขนให้ให้สวงให้
สิปลูกให้
ให้กำลังใจ
เศร้าซะบัดนี้
อืม
ต่ออยู่ให้แม่
สวงให้เศร้าเด้อบัดนี้
ปวดนี้หายปวดนี้หายปวดนี้ดีกว่าเก่าดี
ให้ส่วงให้เศร้าเด้อแม่เด้อ
จับแขน
กว่าเก่าดีกว่าเก่าบาดนี้มาเด้อควนเอ้ยบาดมาอยู่น้ำเนื้อน้ำ
อืม
ดูโทรศัพท์ก็มันอยากย่างก็มันอยากไป
ที่อยู่น้ำเนื้อน้ำโต
ให้สวงให้เศร้าซะบัดนี้
เออเดี๋ยวก็เศร้าแม่
เต้าอยู่น้ำลูกน้ำเต่าเด้อบาดเด้
ปีใหม่แล้วให้เศร้า
เดี๋ยว
ออยู่
ให้
ก็เศร้าเดี๋ยวก็เศร้า
น้ำโตให้เต่าให้ลูกให้เต่าเด้อบาดแม่เด้อ
ปีใหม่แล้วปีหกหกแล้วคุณยายต้องวิ่งได้
ต่ออยู่ให้แล้ว
อยากออกไปล้างบ้าน
เดินได้นะคะคุณยาย
อยากไปนั่งเล่นก็มีจอยกับบ่ได้ไปเนาะยายเนาะตะกี้ไปเนาะเนาะ
อ้าวสวงเศร้าแล้วบาดนี้สวงเศร้าแล้วแม่ สวงเศร้าแล้วต่ออายุให้แล้ว
อ่ะต่อไปกับประธาน ประธานอสมนะคะ
อ่า
ต่ออยู่ให้แม่แล้ว
ช่วงให้เศร้าซะเด้อยาย อันใดอันอันดีอันดียายถิ่มเราก็เว้าแล้วล่ะบัดนี้ก็ยายช่วงยายเศร้าซะเด้อบัดนี้อยู่นำลูกนำหลานเฮาบัดนี้ย่างได้เด้อบัดนี้เด้อปีใหม่แล้วยายสุขภาพแข็งแรง
เออดีแล้วดีแล้ว ลูกหวังเศร้า ให้ลูกกินปลาหากินข้าวให้ลูกย่างแลนเอาผล
ค่ะ
ช่วยเศร้าเด้อยาย
ให้ลูกกินปลาแล้วให้หากินข้าว
ลูกกินปลาหากินข้าวช่วงให้เศร้าสุขภาพแข็งแรง
ให้สวงให้เศร้าสุขภาพแข็งแรงเด้อแม่เด้อ
อ่ะพี่
อ้าสู่สมพรปากเออ
ค่ะ เดี๋ยวให้อันให้
สมพรปากอยู่
ช่วยเศร้าย่าง
แม่ใหญ่
ย่างไปเรียน
บัดแม่ใหญ่บัดนี้
สมพรปากอยู่เศร้า
อืม
เอาส่วนแขนให้
ท่านหนูว่าเศร้าก็เศร้าแหละ
แม่ใหญ่ แม่ใหญ่เลาแฮ่งความเว้าหลายเดะบัดนี้เลาสิปิดท้ายบัดนี้
เออ
อืมแม่น
ให้กวดออก
เว้าตัวให้สวงเนาะ
ให้กวดออก
เออ
ให้กวดออกดีกวดเข่ากัดเข่า
ก็คือบ่ต่อ
ดีกวดเข่าดีกวดเข่า
คือมาต่อ
มันต่อบ่ได้หกสิบแล้ว
ดีกวดเข่า สัพพสุขสัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาพังพระวันตุเม
อืม
ลักขันตุลักขันตุสุขภาพแข็งแรงเด้อแม่เด้อมีความสุข
อืม
ให้หายจากโรคจากภัย ให้อยู่ดีมีแห้งให้อยู่กับลูกกับหลานนานๆ
ที่ผู้ใหญ่บ้านเขายังบอกไปถึง
สาธุสาธุ
อืมเขาบอกอยู่ แต่ว่าแม่ไปบ่ได้ดอกตอนนั้นแม่ไปบ่ได้
อืมให้ช่วงให้เศร้าบัดนี้ ช่วงให้เศร้าแล้วบัดนี้มีแต่สิ่งดีๆแล้วบัดนี้
สวยใจเด้อยายช่วงเศร้าแล้วมัน
ค่ะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาบัดนี้
เออว่า
หา
จ้
จะ
คุณแม่
สาธุ
าจ้ายาย
เด้อสาธุ
ช่วยเศร้าเด้อยาย
มีหยังบ่